ก่อนหน้านี้เราดูในโซนเครื่องจักรแล้ว เดี๋ยวรอบนี้เรามาดูโซนของโคกระบือนะครับวัวควายกันหน่อยของบ้านฟาร์มมีสกุล ลูกสาวเจ้าของฟาร์มไม่อยู่ อยู่แต่คุณแม่เขานู่น แม่เนอะกำลังเก็บของ อันนี้คืออะไรแม่ ที่เขายกลงอยู่นี้คืออะไรแม่
คือหัวอาหารค่ะ
หัวอาหาร
จ้ะ
กินวันหนึ่งนี่วันละรถ10 ล้อเลยบ่แม่ กินวันละรถ10 ล้อเลยนะ
รถ10 ล้อหนึ่งก็ได้ประมาณ ถ้าขายด้วยก็ได้ประมาณครึ่งเดือน
ครึ่งเดือน
ถ้าเขาเอาเยอะก็ไม่ถึงหรอก10 วันก็หมดแล้ว
หมายถึงทั้งวัวเรากินแล้วก็แบ่งให้กับ
แบ่งให้เขาด้วย
ครับ
ที่เขามาเอาไปเลี้ยงด้วย เขาเอาคนละ5 ถุง 10 ถุง มีเจ้าอยู่โบเชตเลยเขาเอา100ล็อตที่แล้วเขาเอา100แต่เขาเอาไปยังไม่ครบนะ
ครับ
เหลืออีก33 ถุง เขาเพิ่งมาเอา2 เที่ยวเขาว่าจะมาเอาวันนี้อีก
อ๋อ
ก็ให้แต่วัวกิน
นี่มาเป็นรถ10 ล้อเลยครับ
เที่ยวละ140,000
ค่าหัวอาหารนะแม่
ใช่ เดือนหนึ่งลง2 เที่ยวก็ไล่ไป
280,000 <laughs> เดือนละ 280,000
แล้วถามว่าขายวัวได้กำไรไหม
<laughs> อ้าวนี้มาฟังแล้วมันได้กำไรไหมล่ะแม่
ถามว่าขายวัวได้กำไรไหม ถามว่าได้กำไรไหมแม่ก็ไม่รู้จะตอบว่าได้กำไรหรือไม่ได้กำไร เราขายปุ๊บถ้าเราขายเป็น20 ตัวอย่างนี้เราก็ซื้อวัวมาใส่คืนถ้า20 ตัวมันได้ประมาณ400,000เนาะ
ครับ
ได้ประมาณตัวละ23,000ถ้าเราเลี้ยงแค่2 เดือน เราก็ไล่ไปตัวละ6,000ค่าหัวอาหาร เราก็เฉลี่ยตามนั้นเลย
ถ้าเลี้ยงนานกว่านั้นก็
ถ้าเลี้ยงไป4 เดือนมันกินเรา
คราวนี้มันกินเราแล้ว
ถ้า4 เดือนมันกินเราเพราะว่า4 เดือนมันก็ตกหัวอาหารไปถ้าเดือนละ 3,000 3,000 4 เดือนมันก็ตกตัวเท่าไหร่แล้วค่าวัวตัวละ12,000วัวน่ะซื้อวัวซากมา12,500 ตัวหนึ่ง
วัวสร้างนี่แบบผอมๆเลยป่ะแม่
วัวผอมอ่ะ
แล้วเราก็มาขุนขึ้น
เนี่ย แล้วเรามาขุน ทุกวันนี้วัวซากมันแพง แต่ก่อนน่ะ นัวแม่ซื้อคอกข้างหน้าน่ะตัวเล็กๆอ่ะ คอกข้างหน้าสุดนั่นน่ะ
ฝั่งนู้นป่ะครับ
เฉลี่ยไปตัวละหมื่น
อ่า
แต่ตัวมันเล็กแต่เนี่ยคอกเจนันน่ะ
อย่างคอกนี้แหละแม่
เนี่ยคอกเจนันนี่ตกประมาณ ตัวละ 13,000 13,000กว่ามั่ง
ตัวละ 13,000 ไอที่ตอนที่ซื้อมา
ซื้อมามันมีติดเนื้อ ติดเนื้อยังไม่เท่านี้หรอกนี่ก็ใส่
มันยังไม่อ้วนขนาดนี้ใช่ไหมแม่
เดือน 1 เดือนแล้วนี่ใส่1
อ่า
เดือนแล้ว
นี่
ใช่ แต่ถ้าเราขายถ้าเรา2 เดือนเราขายหมดชุด10 ตัวอย่างนี้มันก็รู้ว่ากำไรเท่าไหร่
ครับ
ก็ขายหมุนไปงั้นแหละว่าถามว่าได้กำไรหรือไม่ได้กำไรก็คือมีเงินแค่ซื้อหัวหารหมุนไปงั้นแหละ ขายหัวหารรถหนึ่งก็4-5 หมื่นบางครั้งก็รถหนึ่งก็ขายได้ประมาณ50,000 60,000แล้วก็บวกกับเงินขายวัวไป2-3 ตัวก็ได้หัวหารหนึ่งรถ
ก็หมุนเวียนอยู่อย่างนี้
ก็หมุนเวียนเวียนอย่างนี้เลย พ่อซื้อไปตลาดบ้างก็ได้กำไรบ้างอย่างนี้นะ
ตอนนี้นี่มีกี่ร้อยตัวแม่ วัวแม่ตอนนี้เนี่ย
ไม่ถึงร้อยคอกละ25 ตัว
คอกละ 25แล้วมีกี่คอกแล้วเนี่ยตอนนี้
คอกละ 25 สามตรงนี้สะของแม่สามข้างหน้า10 ตัวคอกข้างหน้า11 ตัว10 11 ตัว10 ตัวกับ
เอาคอกนี้ของพี่เน็ก
คอกนี้ก็ของเจนันคอกตรงกลางนะของพี่เนก เนี่ยเขาใส่8 ตัว 9 ตัว
อ๋อ ไหนคอกสาวนุ่นอยู่ตรงไหน
เนี่ยคอกสาวนุ่นเคยมาดูมาเลี้ยงวัว
<laughs>
นู่น คอกสาวนุ่นนู่นดินว่างเปล่าอยู่นู่น
นู่นวะ
ใช่ ดินว่างเปล่า
นู่นนะครับ อ่า แม่เนยกับพ่อยอดนี่เขาซื้อไว้แล้วเนี่ยกี่ไร่นะแม่
ทำให้
3 ไร่ ก็คือเตรียมสร้างให้แล้วแต่ว่ายังไม่นี่นะตามแนวต้นยูคาเลย
ดินมันอันนี้ตัว มันใส่ดินเหนียวแล้วดินมันเป็นรูอ่ะมันต้อง น่าจะต้อง เอาไมคโครขุดเหยียบให้มันแน่น
ครับ นี่บอกแม่หัวอาหารที่เราเขาขนลงมาเนี่ย
ใช่ใช่จ้ะ
สารอาหารครบถ้วนมาในถุงเดียวเลยตัวนี้ อาหารเสริมก็คือฟางบ่แม่
จ้ะอาหารเสริมก็คือฟาง ใส่แค่ฟางให้มันกิน
วันหนึ่งเนี่ยเราให้อะไรกิน
วันหนึ่งตอนเช้าก็ใส่ฟางประมาณอยู่2 ก้อน ตอนเที่ยงก็ไม่ได้ใส่นะ ใส่แค่ตอนเช้ากับตอนเย็น
อ๋อ
คอกหนึ่งก็หมดฟางประมาณ4 ก้อนต่อวัน แต่ถ้า เราไล่ให้มันละเอียดหมดอ่ะได้ค่าฟางค่าอะไรน่ะ ก็คือสงสัยจะไม่มีกำไรมั้งกำไรก็คือน้อย
<laughs>
แต่ถ้าตัวไอ้พวกอยู่เพชรบุรีน่ะแกว่า อย่างนี้แกไม่ได้เอากำไรถึงตัวละ5,000หรอกให้แต่ได้ตัวละ2,000 3,000อ่ะ2,000
หมายถึงเฉลี่ยไปแล้วใช่ไหมแม่
เฉลี่ยไปนะให้แต่ได้ตัวละ2,000
อ๋อ
เพราะว่าเราเลี้ยงแบบนานเนาะ ถ้าเราเลี้ยงพวกแกเลี้ยงแบบนานวัวตัวผู้น่ะ
ครับ
4 เดือน เคยเลี้ยงแล้ววัวตัวผู้4 เดือนแล้วมันกินเราอ่ะ4 เดือนปั๊บมันกินแต่พวกนี้ถ้าตก3 เดือนปั๊บมันจะไม่ค่อยกินนะ
ครับ
วัวตัวเมียเลียไปมันกินตัวหมดตัวหนึ่งประมาณ80 บาท
ก็ส่วนใหญ่นี่จะเป็น
80 บาทต่อวัน
มีแต่ตัวเมียหรอบ่แม่
ใช่ เลี้ยงแต่ตัวเมียมันก็เลี้ยงแต่ตัวเมียแต่เลี้ยงตัวผู้มันต้อง
นี่
ขายยาก
ครับ
ตัวเมียอ้วนปุ๊บเราก็จับชั่งแล้วก็ไปขายตลาด พระกี่เจ้าสามซับ อันเนี้ยกี่เจ้าสามซับ จ้า สามสาม ลูกมันรวย ลูกไงมันออกลูกเมื่อวานดี
ไหนแม่
ลูกมันนอน
ตัวไหนออกแม่
ลูกแม่มัน
มันบ่อยไหมแม่ที่มันออก
ปีที่แล้ว 8 ตัว
ลูกอย่างเงี้ย
ช่วงหน้านี้แหละเกี่ยวข้าวนี่แหละ ปีที่แล้วมันออกมา8 ตัวมันตายตัวหนึ่ง
แล้วแม่ไม่ได้เอาน้องมันไว้บ่
แม่ก็ขายออกแม่ลูก
ไม่น้องวัวเนี่ย
น้องวัวนะน้องวัวอะไรหนูน้องวัวมันตกอยู่ในคอกมันกินหมด
<laughs> อ๋อ
แม่ไม่รู้ว่ามันออกเนาะ ไหนแม่มันวะน้องแม่มันอีโลน
อ๋อนี่ครับ นี่
น้องแม่มันอีโลนเดินมา อีบีดนะ ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียเอ้ยลุกขึ้นสิตัวอย่างสวยด้วย
<laughs>
เร็วลุกขึ้นเร็ว
ถ้าอย่างนี้เราก็ขายแม่ลูกเหมือนกันบ่แม่
ใช่เราก็ขายแม่ลูกแม่ยังไม่ได้เอาออกเดี๋ยวไว้มันอันนี้ก่อนเดี๋ยวเอาออกไปกินหญ้า
ให้มัน แข็งแรงกว่านี้ใช่ไหม
เอาออกไปกินหญ้า ของลุงมันก็คลอดอยู่ในออกอยู่ในคอกเหมือนกันเข้าไว้อยู่ในนั้นเลย นี่อีบีดนี่เลย
อ๋อตัวนี้บ่แม่
วัน ใช่ตัวนี้เลยแม่มัน วันก่อนมาเห็นนมมันขึ้น
นี่
นมมันขึ้นตั้งได้วันสองวันเอง ไหนดูสิ
เราซื้อมาเนี่ยเรารู้ไหมแม่ว่าเขาว่า
ไม่รู้ว่ามันท้อง
อ๋อ
ซื้อมาจากตลาดอะไรอย่างนี้นะ
คือเราซื้อเนี่ยตั้งใจมาขุนให้มันอ้วน
ใช่
แต่ว่ามันก็มีท้องมาอย่างนี้
ซื้อวัวผอมๆมา
ครับ
แต่เจ้าของเขาก็ว่าวัวเขาไม่ท้อง ว่ามันอยู่นานแล้ว ไอตัวผอมก็มีออกลูกนะ ตัวผอมๆน่ะปีที่แล้วนะซื้อมา
<laughs> ปีนี้ออกกี่ตัวแล้วแม่เนี่ยที่นับได้เนี่ย
นี่ ออก2 ตัวตัวนั้นมันตาย
สองตัวแล้ว
โอ้
นี่ฟาง
โล เออ
<laughs> หมาน้อยสาวนุ่น แม่จะมาเล่นกับวัวอีกมาพี่ออกมาพี่ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆทั้งนั้นเลยครับ กินหัวอาหาร กินน้ำ โน่นไปนู่นแล้วแม่เนอะ ไปดูวัวอีกตัวหนึ่ง ผูกไว้นู่น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจของบ้านฟาร์มมีสกุลนะครับพ่อยอดแม่เนอะ สาวนุ่นดัมซิ่งแต่ว่าสาวนุ่นดัมซิ่งตอนนี้เอาข้าวไปขาย ข้าวของ นาที่เกี่ยวค้างไว้ ในยามค่ำคืน เอาไปขาย นี่ครับหัวอาหาร เอาลงฝั่งนี้ ฝั่งนี้น่าจะพอแล้วไปลงฝั่งนู้น ง่ายมองบ่
ครับ
ง่ายมองติ
โอ้ครับไป คนละยาว
อ๋อ จะได้ไม่ยกไกลเนาะ
ครับ
กระสอบหนึ่งนี่หนักกี่โลครับเนี่ย
ประมาณ40 กว่าครับ
40 กว่าโล
ครับ
โอ้ ใกล้แล้วครับใกล้จะหมดแล้ว อ้าว แบตจะหมดอีก เดี๋ยวเติมแบตก่อน สาวนุ่นมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันใหม่อีกรอบหนึ่ง